ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะคะ กระบะบรรทุก ใช้ได้ 2 ระบบเบนซิน พร้อมแก๊ส CNG เดิมโรงงาน สุดยอดไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับน้องรถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวรถจะพามาชมรถสวยๆเข้าใหม่ของเราอีกคันหนึ่งก็คือเจ้าแบรนด์ตลาดที่เหมาะกับยุคช่วงน้ำมันแพงช่วงนี้มากๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะเจ้าวีโก้เครื่อง 2007 ระบบเบนซินพร้อม CNG เดิมโรงงานนะคะ รถปี 2013 บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากๆ เดิมบางแท้ทั้งคัน เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันเลยค่ะ มาดูกันที่หน้าเครื่องนะคะสำหรับด้านหน้าข้างเดิมนะคะคานเดิมนะคะ เดี๋ยวให้น้องแพนให้ดูก่อนนะคะ เครื่องสวยค่ะสะอาดค่ะคันนี้สวยๆเจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ ทางเราการันตีนะคะ รถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำ 100% เลือกรถเหมือนเลือกมาใช้เองค่ะ อยากได้รถสวยๆมาให้ลูกค้า สวยจริงๆค่ะสำหรับคันนี้ดูหน้าดูคันเดี๋ยวรถสตาร์ท สักครู่ค่ะ เครื่องกันสักนิดนะคะ เครื่องเงียบดีนะคะ เดินเรียบค่ะ พร้อมใช้จริงๆคันนี้ เครื่องเบนซิน 2007 ค่ะ พร้อมระบบแก๊ส CNG เดิมโรงงานค่ะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆ และพร้อมใช้งานมากๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆโครงสร้างประตูกันนะคะ ว่ารถเราเดิมแท้แค่ไหน มาดูโครงสร้าง ประตูหน้ากันนะคะ ว่าจะสวยกริบแค่ไหนคันนี้เปิดแคปได้นะคะ กว้างขวางมากๆ เดี๋ยวเรามาดูขอบประตู อุ้ย แน่นมากๆเลยจ้า นี่นะคะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ
แน่นมาก
สวยค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเดิม บอกได้เลยว่าเราเลือกรถเดิมจริงๆ ตามขอบประตูนะคะ ประตูแคปยังสีเดิมนะคะ สวยงาม หัวน็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะ สวยกริบไม่มี แค่แกะเก่าอะไรใดๆ ขอบประตูด้านนี้ค่ะ เดิมๆนะคะ สวยงาม เดี๋ยวมาดูมาฟังทางนี้ค่ะ สีสวยนะคะ สีสวย เปิดฝาท้ายกันดูกันดีกว่ากระบะค่ะ ข้างเดิมนะคะ สวย น็อตดูเดิมๆมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ สวยกริบค่ะ พร้อมใช้งาน ลูกค้าที่อยากเอาไปบรรทุกนะคะ ใช้เบนซินติดแก๊สประหยัดมากๆเลยนะคะ คันนี้บรรทุกมาน้อยค่ะ ไลเนอร์ยังสวยอยู่เลย โครงสร้างประตูฝั่ง ผู้โดยสารกัน ว่าจะสวยกริบแค่ไหน แน่นมากๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิดแคปตรงนี้ออกให้ดูด้วย เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะคะ เดิมสวยมากๆเลยจ้า โอเค แคปเปิดได้กว้างขวางมากๆเลยนะคะคันนี้ ดูฝั่งนี้ค่ะ ดูฝั่งนี้ แล้วสวยทุกตัวเลยนะคะ เดิมแท้จริงๆ ทางเราการันตีรถเราสวยจริงๆ ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำจมน้ำ 100% ค่ะ มาดูกันที่ภายในของคันนี้นะคะ คอนโซลเป็นโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยออกแบบมาเป็นแบบสีก้านค่ะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ ให้เข้ากับสรีระของเราเอง คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ แมนนวล แต่ผู้หญิงก็ขับได้นะ ขับง่ายขับสบายไม่เหมือนรถที่แบบว่ากระบะเกียร์แมนนวลที่ยุคแบบเก่าๆ แต่ว่าอันนี้คือขับง่ายขับสบาย คันนี้มาอยู่ที่ 200,000 กว่าค่ะ 200,000 นิดๆนะคะ ไม่ได้เยอะมาก เอกสารมีครบนะคะ คู่มือมีครบพร้อมใช้งานเลย คันนี้มีวิทยุใช้ได้นะคะ
พืชสัตว์ประมงเนี่ยนะครับ
ใช้ได้ปกติค่ะ
ก็แบ่งเป็น 3กลุ่ม กลุ่มแรก
แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะสำหรับคันนี้
กินเพื่อ
แอร์เป็นแมนนวลเนาะ
กลุ่มนี้มีถึง 85% ของผู้บริโภค
ก็คือปรับได้หมดเลย เย็นฉ่ำมี 4ช่อง
กลุ่มที่ 2 กินเพื่ออร่อย
กริบกริบ เบาะเป็นเบาะผ้าค่ะ เป็นสีทูโทน
กินของดีกินของอร่อย
ดูสวย
พวกนี้
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแคป
10% แล้ว
เป็นเบาะหนัง
กลุ่มที่ 3ครับกินเพื่อสุขภาพ
ด้านบนกว้างขวางค่ะสำหรับรถแคปเปิดได้เนาะ
กลุ่มนี้มีแค่ 5% เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้
คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ตรงนี้แล้วเนี่ยเอามา
ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะคะ
ไปทำมาตรฐานประเทศไทย
กระบะบรรทุก
ประเทศไทย
ใช้ได้2ระบบเบนซินพร้อมแก๊ส
5% ของผู้บริโภคในประเทศไทย
CNG เดิมโรงงาน
มันไม่ support
สุดยอดไปเลยจ้า
ทางด้านการเกษตร
ค่ะสำหรับวีโก้คันนี้นะคะ เครื่อง 2007 นะคะ พร้อมแก๊ส CNG เดิมโรงงานนะคะ เป็นปี 2013 รถสวยๆ แบบนี้นะคะ เราเปิดราคาไม่แพง เปิดเพียง 268,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่ดูมาจาก YouTube นะคะ เราฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 90 วัน พร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ขัดสี พร้อมอบโอโซนให้ครบแบบกริบๆไปเลยจ้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครค่ะ ถนนเอกชัยนะคะ หรือว่าสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรได้นะคะที่ 0991519793 ค่ะ เขามาเบิงเขามาชมได้ค่ะลองขับได้ค่ะพ้อกับสาวหนามนคนยโสทุกมือสำหรับมือนี้เนาะรถต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com